สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พบกับช่อง เลขและดวงรวย Channel นะครับ วันนี้ จะมาทำหุ้นไทยนะครับ ของ วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด หกสาม นะครับผม ซึ่ง เมื่อวาน สองพัน วันที่ สิบหก นะครับ เข้าเช้าแล้วก็เย็นนะครับ เย็นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เช้าเข้าแค่บนนะครับ ส่วนเที่ยงกับบ่าย เรา หลุดไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ของที่ สิบเจ็ด แอดได้รูดนะครับ รูด เจ็ด แปด นะครับผม รอง หก นะครับ รองหก ส่วนตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะตัวเน้นนะครับ สามเก้า นะครับ เก้าหก สามหก สองห้า ห้าแปด สองแปด แปดหนึ่ง หนึ่งสี่ แปดสี่ เก้าห้า กัน สองห้าครับ สองเก้าครับ และ แปดศูนย์ ครับ ทั้งหมดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ แล้วกันอีกสามตัวนะครับผม ตัวที่เอสชอบนะครับ เน้นนะครับ มีอยู่ ห้าตัวนะครับ มีสามเก้านะครับ สองแปด ห้าสองแปด แปดสี่ เก้าห้า แปดหนึ่งนะครับ นี้เอสชอบเป็นส่วนตัวและคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับผม พรุ่งนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม เน้นย้ำว่าไปกลับเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ